โอ้ยทุกคนนางผีเสื้อสมุทรของเราวันนี้สวยงามมากเลย ประวัติของนางก็คือนางเป็นยักษ์ที่ความจริงแล้วในที่สุนทรภู่บรรยายไว้นะคะ ตอนที่แม่แปลงร่างเป็นสาวสวยเนี่ยก็คือขี้เหร่เลย พอพระอภัยมณีได้รู้ว่านางเป็นยักษ์ก็คือ ตีตัวออกห่างเลยค่ะ หนีออกจากถ้ำไปเลย แล้วก็ไปได้นางเงือกแทน เจ็บปวดหัวใจจี๊ดๆเลย แล้วก็มีพื้นเพก็คือความขี้หึงนะคะ ก็เลยตามรังควาน พระอภัยมณีกับสาวๆคนใหม่ทุกคนของพระอภัยมณีนะคะ จนในที่สุด พระอภัยมณีก็ตัดสินใจ เป่าปี่สังหารนาง น่าสงสารเนาะ พระอภัยมณีคิดใหม่นะ ได้เห็นคลิปนี้ของครูก้อยแล้วอะ นางยักษ์สวยมาก จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพระอภัยมณีไม่รู้นะคะ แล้วนางยังอยู่ในร่างสาวสวยไปตลอดเนี่ย พระอภัยมณีก็อาจจะไม่หนีไปก็ได้ แต่ว่า เนื้อเรื่องมันก็ดำเนินมาถึงตอนที่พระอภัยมณีหนีไปนะคะ แล้วนางก็ตามไป ด้วยความเศร้าเสียใจเนี่ย จากสาวสวยในกายร่างเป็นยักษ์ ค่อยๆกลายร่างเป็นยักษ์ แล้วก็แบบ มีผิวที่เข้มขึ้น อันนี้ครูก้อยบรรยายมาให้ฟังนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว วันนี้ที่เราวาดอะเป็นสาวสวยเนาะ สงสารนางไง ไหนๆก็ตายละ ก็ขอสวยก่อนตายละกัน <laughs> หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็ ติดตามครูก้อยไว้นะ เดี๋ยวครูก้อยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าจะทำเป็นแบบ เรื่องยาวๆให้ฟังเลย